โฮมเพ้นท์พาทัวร์ โฮมเพ้นท์พาทัวร์เปิดรัวๆสามสาขา สวัสดีครับ และวันนี้พบกับโดนัทกันอีกเช่นเคยครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่กับ โฮมเพ้นท์พาทัวร์กับตอนที่มีชื่อว่าเปิดรัวๆสามสาขา และก็เป็นไปในแบบชื่อตอนเลยนะครับ วันนี้นะครับโดนัทจะพาทุกคนไปพบกับ สาม สาขาใหม่ของ โฮมเพ้นท์ ครับ และ สาม สาขาใหม่ของ โฮมเพ้นท์ จะมีที่ไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
สาขาแรกที่เราจะไปกันนะครับ คือสาขาสมุทรปราการศรีนครินทร์นั่นเองครับ สาขานี้จะอยู่บนถนนศรีนครินทร์อยู่ติดกับฮีโน่ซุนหลี อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโล ติดกับถนนใหญ่เลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ โฮมเพ้นท์ สมุทรปราการศรีนครินทร์ของเรานั่นเอง ซึ่งสาขานี้นะครับเป็นสาขาที่ สิบเอ็ด ของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในร้านกันเลยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ภายในตัวร้านกันเลยครับ ตามมาเลย และนี่นะครับก็เป็นภายในตัวร้าน Home Paint Outlet สาขาสมุทรปราการศรีนครินทร์สาขาที่ สิบเอ็ด ของเรานั่นเองครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีสีครบทุกแบรนด์ชั้นนำให้เลือกมากมายเลยครับ รับรองได้เลยว่าครบจบที่นี่แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเขามีชาร์ตสีให้พวกเราเนี่ย เข้ามาเลือกชมหรือว่าเข้ามาดูเฉดสีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำทาบ้านครับ หรือจะเป็นสีอุตสาหกรรม เคมีภัณฑ์ก่อสร้าง สีทาอาคารต่างๆนะครับ รวมไปถึงสีทาไม้แล้วก็สีย้อมไม้ต่างๆครับ ถามว่าครบไหม ครบตัวอย่างพร้อมไหม พร้อมให้ทุกคนเข้ามาดูได้ที่นี่แน่นอนครับ และนี่นะครับก็คือชาร์ตสีล้อมที่มีขนาดใหญ่นั่นเองครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง signature ของสาขานี้เลยนะครับ ซึ่งโดนัทเนี่ยเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ สามารถไปติดตามรับชมได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูชาร์ตสีล้อมที่มีขนาดใหญ่ หรือว่าคิดไม่ออกนะครับ ที่จะทาสีล้อมอะไรยังไง สามารถเข้ามาเลือกชมที่สาขานี้ได้เลยนะครับ และในส่วนของ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องผสมสีที่ผสมสีผ่านระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะครับ และไม่ใช่แค่สีน้ำทาบ้านอย่างเดียวนะครับ เรายังมีเครื่องผสมสีอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ใครนะครับที่อยากจะได้ความครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาได้ที่สาขาที่ สิบเอ็ด Home Paint สาขาสมุทรปราการศรีนครินทร์ของเราได้เลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในห้องขายของสาขาที่ สิบเอ็ด สาขาสมุทรปราการศรีนครินทร์ของเรานั่นเองครับ จะสังเกตได้ว่าที่นี่นะครับมีความสะอาดสะอ้านดูน่าใช้บริการมากๆเลยครับ และพนักงานที่นี่นะครับมีความรู้เรื่องสีแน่นมาก พร้อมให้บริการกับลูกค้าทุกท่านแน่นอนครับ และลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ละแวกสมุทรปราการศรีนครินทร์และต้องการที่จะซื้อสีนะครับสามารถแวะเวียนเข้ามาได้ที่โฮมเพ้นท์สาขาสมุทรปราการศรีนครินทร์นะครับรับรองได้เลยว่าครบจบในที่เดียวแน่นอนครับและเราไปดูสาขาต่อไปกันเลยครับ
และสาขาต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ คือสาขาลำลูกกาสายไหม อยู่บนถนนลำลูกกา ปากซอยลำลูกกา ยี่สิบสี่ ติดกับถนนใหญ่ อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกาครับ
นี่นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าสาขาลำลูกกาสายไหมนะครับเป็นสาขาที่ สิบสอง ของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในร้านกันดีกว่าครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในร้านสาขาลำลูกกาสายไหมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าภายในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีชาร์จสี jotun ครับ เป็นสีน้ำทาบ้านนะครับชาร์จสี jotun ใครที่กำลังสนใจสี jotun นะครับสามารถมาดูชาร์จสีในบริเวณของตรงนี้ได้เลยครับมีเฉดสีให้เลือกมากมายเลยต่อมานะครับก็จะเป็นชาร์จสีเบเยอร์ครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมันนะครับหรือว่าเป็นสีย้อมไม้นะครับเขาก็มีชาร์จสีตัวอย่างให้ดูใหญ่มากๆเลยครับใครที่กำลังมองหาสีย้อมไม้หรือว่าสีน้ำมันนะครับสามารถเข้ามาดูชาร์จสีตรงนี้ได้เลยครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องขายกันดีกว่าครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในห้องขายของเรานะครับก็จะมีชาร์ตสีตัวอย่างเหมือนกับสาขาอื่นๆนะครับ และนี่เลยครับเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของสาขานี้นะครับก็จะเป็น Home Paint สาขาแรกนะครับที่มี digital menu ครับ ก็ถือว่าเป็นอรรถรสหรือว่าเป็นการตัดสินใจกับลูกค้านะครับที่เข้ามาในห้องขายและ ดูโปรโมชั่นต่างๆภายในห้องขายได้อีกหนึ่งครั้งนะครับและก็ต่อมานะครับอีกหนึ่ง signature ของสาขานี้นะครับก็จะเป็นชาร์จสีนะครับจะเป็นสีสร้างลายของ toa นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้กับลูกค้าที่กำลังสนใจสีสร้างลายนะครับก็สามารถเข้ามาสัมผัสหรือเข้ามาดูกันได้นะครับและลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ละแวกลำลูกกานะครับและต้องการที่จะซื้อสีสามารถเข้ามาที่สาขาลำลูกกาสายไหมสาขาที่ สิบสอง ของเราได้เลยครับและพนักงานของเรานะครับคงคอนเซปต์เหมือนกับโฮมเพ้นท์ทุกสาขามีความรู้เรื่องสีพร้อมให้บริการแนะนำลูกค้าดีเยี่ยมแน่นอนครับ
ส่วนสาขาสุดท้ายของเรานะครับ คือสาขาติวานนท์ปากเกร็ด เป็นสาขาที่ สิบสาม สาขาล่าสุดของโฮมเพ้นท์นั่นเองครับ อยู่บนถนนติวานนท์ ปากซอยติวานนท์ ยี่สิบเจ็ด ติดกับถนนใหญ่ ใกล้กับเมืองทองธานี หาง่ายมากครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สาขา สิบสาม ของเรานั่นเองครับสาขาติวานนท์ปากเกร็ดครับซึ่งที่นี่นะครับอ่าตามรัฐมาเลยครับทุกคน
ซึ่งที่นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ลานจอดเนี่ยกว้างมากๆ รองรับลูกค้าได้แบบจุใจกันเลยครับทุกคน ใครนะครับที่อยู่แถวติวานนท์ปากเกร็ดนะครับ เข้ามาใช้บริการได้เต็มที่เลยครับ ไม่ว่าลูกค้าเยอะแค่ไหนเราก็รองรับลูกค้าได้อย่างจุใจแน่นอนครับ เราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยครับ ตามมาเลย และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในร้านของเรานะครับ สาขา สิบสาม สาขาติวานนท์ปากเกร็ดของเรานั่นเองครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้พี่ๆนะครับกำลัง big cleaning กันครับ เราก็จะทำความสะอาดกองแบบนี้นะครับ รับรองได้ว่าโฮมเพ้นท์ของเราเนี่ยสะอาดพร้อมที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้อย่างตลอดเวลาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในห้องขายกันดีกว่าครับทุกคน ตามมาเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในห้องขายของสาขา สิบสาม ของเรานะครับ ก็สังเกตได้ว่าสะอาดสะอ้านพร้อมที่จะให้ลูกค้านะครับเข้ามาใช้บริการ ได้อย่างตลอดเวลานะครับ จะสังเกตได้ว่าที่สาขา สิบสาม ของเรานะครับ จะเหมือนกับสาขา สิบสอง เลย จะมีดิจิตอลเมนูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ บรรยากาศภายในห้องขายเนี่ย ก็สะอาดสะอ้านนะครับ น่าใช้บริการมากๆ พร้อมกับพนักงานที่คงคอนเซปต์เหมือนกับทุกสาขาครับ พนักงานของเรานะครับ มีความรู้เรื่องสี พร้อมให้คำแนะนำและพร้อมให้บริการกับลูกค้าทุกคนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยู่ในละแวกสาขาติวานนท์ปากเกร็ดนะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการที่โฮมเพ้นท์สาขาติวานนท์ปากเกร็ดได้แล้ววันนี้นะครับ เข้ามาใช้บริการกันได้เลยครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สาม สาขาน้องใหม่ของ Home Paint ครับ อยู่ใกล้บ้านใคร คอมเมนต์มาบอกรักกันหน่อยนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาสีทาบ้านครบวงจร สามารถติดต่อสั่งซื้อสอบถามได้ที่ Home Paint ทุกสาขาได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการไม่พลาดพาทัวร์ครั้งถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้โดนัทไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย